ครับวันนี้ก็แวะมาที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็มาอยู่ในเขตเทศบาลชุมชนตลาดริมเขื่อนต้นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นี่นะดูป้ายนี้นะ นะครับชุมชนริมเขื่อนต้นแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็นี่ก็คือต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มีป้ายอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ มีเจ้าที่อยู่เยอะเลยนอนเจ้าที่นอนอยู่ นอนอยู่นั่งนั่งนั่งเดินมั่งในเจ้าที่ นะครับ นี่ทางเดินเลียบแม่น้ำนะครับ แล้วก็นี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยา ให้เห็นเลยครับนี่ต้นน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นี่ครับ นี่ฮะ นะครับนี่คือต้นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ช่วงต้นเลย โน่นนะครับน้ำสองสายมาโน่นน่ะ โน่นน่ะสายโน้นกับสายนี้มา
มาบรรจบกันนะ
อ่าโน่นแหละครับสองสายมาประจบกันนะ
มีอยู่ท่าเรือ
ยมกับน่านนะเจอกันมาก่อน นะครับแล้วก็มารวมกันที่ชุมแสง นะครับมารวมกับปิงกับวังอีกทีไงแล้วก็ไหลลงสู่กลายเป็นต้นแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ตรงนี้ครับ
ไหลทางไหนครับไหลลงใต้หรือว่าไหล
เนี่ยครับโน่นลงไปโน่นนะครับลงไปทางกรุงเทพไปทางโน้น นะครับลงกรุงเทพไปโน่นเลยครับ โน่นนะโน่นไปเทพ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นชัดเจนแล้วครับโน่นนะต้นน้ำ นะครับเห็นไหมฮะมันจะเป็นเหมือนกับเกาะกลางอยู่นะครับมันเป็นน้ำสองสายที่มาบรรจบกันพอดี นะครับ ครับขณะนี้ผมอยู่